ขบวนสามสี่สองนะครับแล้วก็ ทางซ้ายชานชาลาสี่เป็นรถจักรเปล่าฮิตาชิ คันนี้น่าจะเดินรถไปทำขบวน สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพ พิษณุโลก ไม่รู้ว่าใครจะรอใครครับสำหรับสองขบวนนี้ ขบวนสามสี่สองนั้นรอเวลาออก ให้ตรงเวลา ส่วนรถจักรเปล่า น่าจะรอให้ขบวนโดยสารไปก่อนนะครับ จอดแล้ว ฮิตาชิสี่ห้าสองศูนย์ แล้วก็ น้าต้อมนะครับอาสตอม หลายคนก็เรียกว่าน้าต้อม แปดนาฬิกาแปดนาที ออกมาแล้วครับน้าต้อมโอ้โหไม่เปิดหวีดเลย อยู่ดีๆก็ออก ไม่บอกไม่กล่าว ไม่บอกเล่าเรื่องราว ออกมาเฉยๆ <laughs> อือหือ พ่นควันมาเลย อัลสตอมสี่สี่สองศูนย์ แก่งคอยกรุงเทพขบวนสามสี่สอง เลี้ยวตัดเข้าสู่สะพานดำ แล้วก็จะวิ่งหน้าสถานีต่อไปสามเสนนะครับ ปลายทางเป็น สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ฮิตาชิ รอก่อน สำหรับจุดตัดบางซื่อเก่าก็ไม่รู้ว่า จะเปิดใช้เมื่อไหร่ เนี่ยตีเส้นเป็นถนนตัดผ่านเข้าสู่สถานีกลาง แต่ยังไม่เห็นไม้กั้นหรือเห็นอะไรมาเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน เดี๋ยวจะร้องเป็นเพลง ฮิตาชิยังจอดรออยู่ เพราะว่าตรงนี้นะครับถ้าไม่เปิดสักทีมันก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะอะไรบ้างแถวนี้แหละ นี่ครับ แท็กซี่ก็มาจอดนอนบ้างพักบ้าง ทางโน้นก็ มีขยะประปรายนะครับ ต้องรอขบวนสามสี่สองถึงสามเสนนะขบวนนี้ถึงจะเริ่มออกไปได้ แปด นาฬิกาสิบสามนาที สถานีกลางบางซื่อ ก็ไม่ได้เปลี่ยนป้ายนะไม่รู้จะได้เปลี่ยนหรือเปล่า นี่ก็ได้ข่าวมาว่าที่บางซื่อนะฮะชานชาลาสี่ก็จะ มีการปรับปรุง ชานชาลาให้เป็นชานชาลาสูง มาดูกันว่าจะปรับปรุงยังไงนะ ออกมาแล้วนะครับ ไม่มีเสียงหวีดเสียงอะไรมาเลย อยากออกฉันก็ออก ข้างบนก็สายสีแดง ข้างล่างก็เป็นรถ ธรรมดา ข้างบนเป็นรถไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้านะข้างล่างเป็นรถไฟฟ้าแต่พลังงานดีเซล จะเป็นดีเซลไฟฟ้า โอ้รถจักรเปล่าครับฮิตาชิสี่ห้าสองศูนย์ก็ออกเดินทางไปแล้ว มุ่งหน้าสู่หัวลำโพง ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง Take Photo ถ่ายไปเรื่อย นำพาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ